สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับสู่รายการยกสยามครับ เชียร์กันต่อไป ลุ้นกันต่อไป คุณกันและคุณเก่งของเรายังอยู่กับเราเหยียดไปเฉียดมาเกือบไม่ผ่านดูสิครับผ่านรอดครึ่งแรกไปแล้วเครดิตถือว่าดีแล้วผ่านครึ่งแรกใช้ได้เข้าสู่ครึ่งหลังเหลือ5ข้อเท่านั้นนะฮะและคู่นี้เลือกมาได้นะฮะเป็นเรื่องราวของเงินสดๆเลยทรูมูฟ
ครับผม ใช้ได้
3G Wi-Fi จะมอบให้ถึง1ล้านบาทนะครับรางวัลเรามีทั้งเงินล้านบ้านแล้วก็รถนะฮะรถเป็น Toyota New Vios 1.5G Limited นะครับท้าทุกสิ่งที่ท้าทายอย่างที่ใจอยากเป็น Toyota New Vios Make it happen ภายใต้ดีไซน์ใหม่สไตล์หรูที่ท้าทายทุกสายตา เอาแล้วนะฮะพร้อม
พร้อมครับ
นี่คือครึ่งหลังแล้วนะครับข้อที่ 6 ถามเรื่องอะไรดีปกติกีฬาคุณกันเล่นไหมกีฬาชอบ
ครับเล่นครับฟุตบอลครับ
ที่สุดฟุตบอลโอ้แต่ฟุตบอลอันนี้ก็ต้องรู้จักดีตะกร้อก็เคยเล่นสิ
ตะกร้อเคยเล่น
เพราะฟุตบอลตะกร้อต่างๆก็ทักษะคล้ายๆกันแต่ตะกร้อก็อีกแบบหนึ่งไป
ครับ
นะฮะเซปักตะกร้อเซปักตะกร้อ เรียกแล้วเคยถามเรื่องราวรายละเอียดต่างๆเหล่านี้ไหม เรียกเฉยๆใช่ไหม
เล่นเฉยๆครับ
นั่นไงถามว่าเซปักตะกร้อคำว่าเซปักในเซปักตะกร้อ แปลว่าอะไรครับ กอไก่ แปลว่า มาเลเซีย
มันเลยมันเลย
หรือขอไข่แปลว่า เตะ
มันเลยมันเลย
เสปักแปลว่าอะไรครับ1 นาที จับเวลาครับ
แต่ตะกร้อนี่มันน่าจะเป็นกีฬาของไทยหรือเปล่า
จากการทำรายงานอีกแล้วครับอันนี้เคยทำรายงานใช่
เอาอีกแล้ว บอกแล้วอย่าไปเรียนหนังสือเยอะ เรียนแล้วฉลาดหมดเลย
แต่ว่า มัน
ทำรายงานเกี่ยวกับเรื่องอะไรกีฬาอย่างนี้แหละ
เกี่ยวกับเซปักตะกร้อเลยครับมันก็เคยรู้ว่าเหมือนกับว่าเป็นมาเลเซียเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของกีฬานี้ครับ
เจาะเรื่องนี้เลยเหรอ โอ้โหเอาละเอาละ
ใช่
โอ้โหการนี้ได้แล้ว
เซปักตะกร้อเนี่ยเวลาท่าเสิร์ฟหรือว่าท่าที่เขา กระโดดตบเนี่ยนะครับมันส่วนใหญ่มันจะเป็นที่มันเป็นท่าเตะแล้วแบบเตะขาเดียวไงฮะ
อืม อืม
มันก็จะเป็นแบบว่าแล้วมันก็จะ
อืม
เตะขาเดียว มันผมเลยคิดว่า
ไม่มีใครฮึดฮัดอะไรบ้างเลยเหรอ แหมที่กันยกปุ๊บ ระวังนะเดี๋ยวล้ม กำลังไปวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องราวท่า
ใช่ครับ
แล้วยังไงอ่ะ
เซปักเป็นภาษามาเลไหมแต่ว่าเตะตะกร้อ
ชื่อเซปักตะกร้อเนี่ย ที่มาจากที่ไหน
อ่า
ก็คงจะเป็นมาเลเซีย
อ่า
แต่ถ้าถามว่าแปลว่าอะไรเดี๋ยวผมเดาว่าน่าจะเป็นเตะมากกว่า
อ่า
กันตอนนี้คิดว่าน่าจะเป็นเตะ
น่าจะไปทางเตะมากกว่าอยู่นะแต่ว่าโอเคในขณะนี้เราส่งข้อมูลไปแล้วนะไปฟังคุณเก่งนะ
ครับผม ครับ ครับ
อ่ะคุณเก่งนะฮะไปได้ดีนะฮะครึ่งแรกแล้ว10 นาทีครับข้อนี้เชิญครับ
พี่ก็เห็นว่า น่าจะเป็นขอไข่นะครับกันเพราะคิดว่าน่าเหมือนในภาษาโบราณที่เราเรียนโบราณคดีมาไม่น่าจะมีคำว่ามาเลเซียเราเรียกเป็นอย่างอื่นหรือเปล่า น่าจะเป็นคำกริยาของมาเลเซียนี่แหละ
เราถามเขาเมื่อกี้เหรอทำไมเขาถามเรากลับอ่ะตกลงก็คือ ทุกข้อเนี่ยมันตรงกันหมดเลยนะในข้อที่แล้วที่เปลี่ยนก็เหมือนกันก็ยังตรงกันแต่ครั้งนี้ก็ตรงกันอีก
ครับ
แต่เตะมันง่ายไปวะ
พร้อมไหม
ครับผม
พร้อมนะฮะ
พร้อมครับ
คำว่าเซปักตะกร้อแล้วเราดูทีไรนะแหมคู่แข่งเราก็คือมาเลเซียนี่แหละ
ใช่ครับ
แล้วก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะแล้วก็มันทุกทีที่เราชนะเลยนะแล้วส่วนใหญ่เราก็จะชนะเขาด้วยคำว่าเซปักในเซปักตะกร้อ แปลว่าอะไรพร้อมนะฮะตอบว่าข้อ
ขอไข่ครับเตะครับ
ขอไข่เตะ ถ้าถูกถือว่าเตะไปถึง6ข้อแล้ว ถ้าไม่ถูกแนะนำให้ไปเที่ยวมาเลเซียนะ ข้อที่6คำตอบนะครับ เชียร์อย่างนี้มาทุกครั้งเลย รอยยิ้มนี่แหละ แล้วดูดีๆนะ ถูกต้องนะครับ โอ้ย6ข้อแล้ว6ข้อแล้ว
ที่รักกันที่สุด ที่รักกันมากจริงๆ
โอ้โห มันจริงๆมาอธิบายความเพิ่มเติมเลยแล้วกันก็บอกว่าทำรายงานมาด้วยตะกร้อที่มาเลเซียเล่นเรียกว่าเซปักรากาจาริงนะฮะแปลว่าเตะตะกร้อข้ามตะข่ายนะปี 08 ก่อนที่จะมีการเสนอกีฬาประเภทนี้เข้าแข่งขันในกีฬาของเซียฟเกมหรือว่ากีฬาแหลมทองนะฮะมาเลเซียและก็ไทยก็ประชุมกันเอายังไงกันดีนะฮะข้อสรุปคือว่าเอาวิธีเล่นแล้วกันวิธีเล่นรูปแบบการแข่งขันไปเป็นมาเลนะฮะนี่เป็นการผสมผสานนะครับอุปกรณ์การเล่นการแข่งขันความสูงของเน็ตเอาแบบไทยแล้วก็ตั้งมารวมกันเอาชื่อมารวมกันเรียกว่าเซปักตะกร้อโดยคำว่าตะกร้อของไทยก็เป็นลูกตะกร้อคือสิ่งนี้ส่วนเซปักก็แปลว่าเตะถือว่าวิเคราะห์มาได้ดีไม่ได้รู้ถ่องแท้นะฮะแต่วิธีการค้นหาคำตอบมาถึงข้อนี้6ข้อเลยนะครับถูกต้องนะครับ
ครับ ครับ
โอ้โหไปกันใหญ่แล้ว
iPhone 4 Woody เลือก True Move New Vios Make it happen.